Siriraj แห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา สานตามรอยพระมหิตลา องค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทย
Siriraj สร้างสรรค์
Siriraj สร้างสรรค์
ปณิธานร่วมกันยึดมั่นหทัย
สร้าง
บริบาลรักษาทุกผู้ทุกวัย ไร้โรคไร้ภัยสุขกายสรา
พวกเราเหล่าล้วนภูมิใจ อยู่แห่งไหน ไกลไกลยังผูกพัน
รักเกียรติเชิดชู
สถาบันยึดมั่นปฏิญาณสัญญา Siriraj เกริกไกร Siriraj ใจมุ่งไกลสุดฟ้า บริการด้วยคุณภาพพัฒนา ล้ำเลิศวิชาศรัทธาทั่วไทย
สารตามรอยพระมหิตลา องค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทย นี่คือส่วนหนึ่งของเพลง Siriraj อันมีความหมายยิ่ง ต่อแพทย์ Siriraj ทุกคนในปีนี้ พวกเราชาว Siriraj ได้กลับหวนสู่บ้านเก่าของเราก็คือ Siriraj เป็นพิเศษเนื่องในโอกาสครบ 120 ปีโรงเรียนแพทย์ Siriraj ซึ่งมีกิจกรรมต่างๆมากมาย ขณะนี้ผมอยู่ที่ห้อง Mahidol อดุลเดชบนชั้นที่ 4 ของหอสมุด Siriraj ครับ ซึ่งปัจจุบันนี้หอสมุด Siriraj ได้รีโนเวทจนทันสมัย สู่สากล ผมมีความภาคภูมิใจ ที่เป็นศิษย์เก่า Siriraj เช่นเดียวกับศิษย์เก่าทุกๆท่านครับ วันนี้เป็นโอกาสดีครับที่กว่า 120 ท่านของศิษย์เก่า Siriraj ได้มีโอกาสมาพูดเปิดอก พูดถึงความรู้สึกต่างๆ ความประทับใจ และความภูมิใจต่อสถาบัน Siriraj ในโอกาสที่ 120 ปีโรงเรียนแพทย์ ศิษย์เก่า Siriraj ได้คืนสู่เหย้ากันมากมายเป็นพิเศษ ในปีนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ต่อศิษย์เก่า Siriraj รุ่นน้องๆเนื่องจาก ศิษย์เก่า Siriraj ตั้งแต่รุ่น 40 กว่า อายุปัจจุบันนี้ก็กว่า 90 ปี ได้มีโอกาสได้พูดแสดงความห่วงใยต่อน้องๆ Siriraj ทุกคนครับ
Siriraj แห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา สานตามรอยพระมหิตลา
ลูกศิษย์ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติอย่างสูงนะครับ ที่ทางคณะให้ผมมา ได้พูดปราศัยกับ พวกท่านนะครับ ซึ่งเป็นศิษย์เก่านะครับ ในโอกาสที่ โรงพยาบาล Siriraj เราได้ครบรอบ 120 ปีนะครับ ผมในฐานะเป็นศิษย์เก่าอาวุโสนะครับ ก็อยากจะเรียนให้ทุกท่านทราบว่าอย่างนี้ว่า ผมเองได้ข้ามฟากมาเรียนที่ Siriraj ตั้งแต่พ.ศ. 2496 นะครับ แล้วผมจบการศึกษาเมื่อปี 2500 นะครับ ก็นับว่าเป็นโชคดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งของกระผมนะครับ เพราะ Siriraj ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าเป็นสถาบันที่ การแพทย์ที่โรงเรียนแพทย์ที่เก่าแก่นะครับ แล้วก็ ถือว่าเป็นสถาบันที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ในช่วงระยะเวลา 4 ปี ที่ผมเรียนแพทย์นี่ก็ ในสมัยเก่านั้น ก็มีความยากลำบากพอสมควรนะครับ แต่พวกเราก็เรียนด้วยความวิริยะอุตสาหะนะครับ แล้วก็จบแพทย์เมื่อปี 2500 นะครับ ซึ่งต่อจากนั้นเนี่ยผมก็ได้รับการบรรจุ ให้เป็นอาจารย์ภาควิชาอายุศาสตร์เมื่อปี 2502 นะครับ แล้วก็ได้ ก่อสร้างภาควิชาจิตเวชมา ตั้งแต่ปี 2502 จนกระทั่ง ใช้เวลา 16 ปีนะครับ ถึงได้เป็นภาควิชาสำเร็จ แล้วผมก็เองก็ ใช้ชีวิตอยู่ในโรงพยาบาล Siriraj โดยเป็นครูสอนหนังสือมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็เป็นเวลา 50 กว่าปีแล้วนะครับ ก็อยากจะบอกพวก น้องๆทั้งหลายว่า คณะแพทย์ของเราเนี่ยเป็นสถาบัน ที่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีแล้วก็ ที่เราจบมาเนี่ยเราต้องทำงานเพื่อประชาชนนะครับ เป็นที่พึ่งของประชาชน เพราะฉะนั้น ทุกท่านที่จบมาแล้วเนี่ยก็ควรจะทำตาม ปณิธานที่ท่านได้ให้ไว้กับพระราชบิดานะครับ คือเราก็ต้องเสียสละ ความสุขของเราบ้างเพื่อประโยชน์ของสังคมนะครับ สำหรับในระยะหลังนี้เนี่ย ก็ ผมก็อยากจะขอให้พวกน้องๆ ได้ทุ่มเทเวลาให้กับผู้ป่วยให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ เนื่องจากเป็นโรงเรียนแพทย์เนี่ยเราจะต้องพยายามศึกษาหาความรู้เอาไว้อย่างสม่ำเสมอนะครับ เพราะเรามีหน้าที่อีกหลายอย่าง คือนอกจากจะรักษาผู้ป่วยเนี่ยเรายังต้องสอนนักศึกษาแพทย์สอน Resident และจะต้องเป็นตัวอย่าง เป็นครูที่ดีในโรงเรียนแพทย์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ที่ผมอยากจะให้ น้องๆ ได้เข้าใจถึงจิตใจ ของศิษย์เก่าของพวกเราที่ได้อยู่กับ Siriraj มาเป็นเวลาตั้ง60 เกือบ 60 ปีแล้วเนี่ยนะครับ ได้ทราบ ถึง ที่ความที่เราเป็นโรงเรียนแพทย์ ที่เก่าแก่นะครับ ได้ศึกษาหาความรู้ และใช้ความสามารถทั้งหมดทำประโยชน์เพื่อสังคมนะครับ สำหรับตัวผมเอง ผมก็มาสอนหนังสือจนปัจจุบันนี้ก็เข้าเป็นเวลาถึงครึ่งศตวรรษแล้วนะครับ แต่ก็จะหยุดการสอนไปในปีนี้ แล้วสิ่งที่ผมทำได้เพื่อคณะก็คือ เพื่อคณะได้เมื่อผมได้สร้างภาควิชาขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็พยายามให้ภาควิชาได้ดำเนินต่อไป เพื่อเป็นที่พึ่งของคนไข้ต่อไปอีกนานแสนนานนะครับ สำหรับตัวผมเองก็ใช้เวลาว่างที่บ้านเขียนหนังสือบ้างเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ขออวยพรให้ พวกเราลูกศิษย์ ทุกท่านนะครับ จงมีความสุขความเจริญแล้วก็ได้ดำเนินชีวิตต่อไปตาม ที่พระราชบิดาได้ตรัสเอาไว้นะครับว่าเราจะต้องจบออกไปเพื่อเป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริงนะครับ ผมขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับ
ในวาระสำคัญ 120 ปี โรงเรียนแพทย์ศิริราชแห่งนี้ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตวิญญาณของลูกหลานชาวศิริราช ขอเชิญชวน ศิษย์ศิริราชทุกท่าน ได้ตอบแทนพระคุณแผ่นดิน ศิริราช และสถาบันการแพทย์สยามบินทราธิราช การแพทย์แห่งแผ่นดิน
อดีตความหลังของเราเคยสำราญสางเศร้าร่วมกัน ในอดีตต่างเคยศึกษา สุขสมอุราตั้งความหวังมัน เฝ้าเพียรขยันทุกวันตราบจนสมหมายใจกันชีวิตพลันเริ่มต้นสมปอง เราเป็นสุขได้ดีเหมือนเช่นวันนี้ก็เพราะมีสถาบันคุ้มครอง ได้ทำมาหาเลี้ยงชีพไม่หม่นหมองอีกเพื่อนพ้องมีช่วยเหลือเกื้อกูลกัน พบเพื่อนเก่าพวกเราวันนี้ กระชับไมตรีทวีฝังมัน ห่างไกลอยู่หนใดกันต่างคนต่างรู้ใจกันใจยึดมั่น Siriraj สถาบันของเรา คืนสู่เหย้าพวกเราวันนี้ เกษมเปรมปรีไม่มีใดเท่า ปลุกคืนชีวิตบ้านเก่า อดีตความหลังของเราเคยสำราญสางเศร้าร่วมกัน ในอดีต
Siriraj แห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา สานตามรอยพระมหิตลา องค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทย
Siriraj สร้างสรรค์
Siriraj สร้างสรรค์
ปณิธานร่วมกันยึดมั่นหทัย บริบาลรักษาทุกผู้ทุกวัย ไร้โรคไร้ภัยสุขกายสรา
พวกเราเหล่าล้วนภูมิใจ อยู่แห่งไหน ใกล้ๆยังผูกพัน
รักเกียรติเชิดชู
สถาบันยึดมั่นปฏิญาณสัญญา Siriraj เกริกไกร Siriraj ใจมุ่งไกลสุดฟ้า บริการด้วยคุณภาพพัฒนา ล้ำเลิศวิชาศรัทธาทั่วไทย